บักดุ๊กดิ๊กสิอาบน้ำ
ดุ๊กดิ๊กจอมชน
เมื่อมันยืน
อ้าวพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ครีมอาบน้ำ
<laughs>
เดี๋ยวพอพันลอยน้ำว่ายน้ำก่อน มา เออ เอาว่ายน้ำ
ปล่อยมันดู
ว่ายมือจมตัวน่ะ
มันบ่จมดอกมันว่ายเป็น
เอา เอา
มันว่ายเป็นเสียข่อยนี่
เออเอา
พูดน่ะขี้มาอาบน้ำไปพูดละ มันว่ายเป็นเสียข่อยนี่
มันขามันยันน้ำคือคนเลย
เออ พูดน่ะ ขี้ม
โอ้ยพ่อจมน้ำแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย โอ้ยจมน้ำแล้ว ช่วยพ่อด้วยเร็วเร็วเร็ว
<laughs> มันว่ายเป็นเสียข่อย
เก่งเว้ยเก่งเว้ย เอาไหมไหม
ปล่อยมันด้วย มันว่ายเป็นมัน <laughs> เป็นหยังมันสิว่ายบ่เป็น
ว่ายเป็นก็มูก็ไม่เลย นะ
หัวมันน้ำ น้ำใส่หัวมัน
เอาตัวก่อน หัวเขาว่ากันทีหลัง
อาบแล้วจะฝ่ายมันลงดินให้มันอยู่ทั้งโฟมมันจังสิแห้ง
น้ำใส่หัวกันสาหัวกัน สาหัวกันสาหัวกัน
<laughs>
ใครดื้อยกมือขึ้น
ถ้าคนบ่ตัดขนออกเนี่ยเว้ย มันสิเป็นจังได
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ที่ข้าวสั้นไม่เคยเดิน อาบน้ำไล่หับไล่เม็ดไล่เห็บไล่ได้เห็บไล่เหา ก็บ่มีหมาเสือมันเก่าอยู่
มันมีอยู่หั่นน่ะ ลูบหัวมันก่อนมันจังปล่อยมัน ลูบหัว
ยาว
อย่าเฝ้ามันขึ้นฟังมันจะไปเกลียกขี้ดิน ย่านจะไม่ได้ไหวเนาะ เอ้ยมึงย่านแต่มึงไม่ได้ไหวเนาะเอายับลงไปอีกให้มันไหวมัน เอามันขึ้นโฟมไว้ ไว้รู้ป่ะ พูด <laughs> พูดโฟมไปแล้วเอามา เอายาสระผมมา
เอ้ย
ไปเอายาสระผมมาอาบให้บักเฒ่าพุ่นพุ่นบักเฒ่าหนึ่ง กะทิ อาบบ่น้ำ ฮะ
ได้ปะ
เอาฟองน้ำเอาอันโฟมไปไว้อันนั้นวางไว้นั่นน่ะยาสระผม เอามาพี่มันสิไหลไปเอาบักเฒ่าอาบ นี่บักเฒ่า บักเฒ่ากะทิ มาผู้อื่นมาลุ่มสี่ตัวคนเลย สี่ตัวลุ่มตัวหนึ่ง มาว่ากะทิ เอายาสระผมไปพี่มันสิไหลไปน้ำมัน
ปิดไป
บ่
หยุดสต็อปไปก่อนดิ